อะไรของมึงเนี่ย ตามติดทุกเหตุการณ์เลยเหรอ ฮะ สรุปว่ามึงเป็นแมวจรที่ไหนมาเนี่ยมึงจะมาอยู่ที่นี่ถาวรเลยเหรอ ฮะ อะไรของมึงเนี่ย หืม เราอยู่ที่นี่ถาวรเลยเหรอ ฮะ ไม่ต้องมาเลย มาจากไหนเนี่ยอยู่มากี่วันแล้วเนี่ยมันจะเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย ฮะ ดูมนุษย์ไปทางไหนก็ตามไปตรงนั้น อะไรของมึง หืม ตามติดตลอดดูกินอิ่มแล้วกินแต่เช้ากินก่อนคนซะอีก ลุกออกมาเห็นหน้าคนก็ร้องกินแล้ว ไอ้นี่นี่ ดูเกาใส่ๆอีก ตามติดตลอด อะไรของมึง มองโอ้หมอบใส่ด้วย โอ้ โอ้ โอ้มันรู้เหรอว่าเล่นด้วย มีการหมอบใส่ด้วยเหรอ ฮะ สุดยอดเลยแสดงว่าจะไม่ไปไหนแล้วใช่ไหมนี่ ดูมัน โอ้สบายเลยยังกับบ้านตัวเอง